สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Thailand Can Do กันเช่นเคยนะครับ เรื่องราวของธุรกิจและไอเดียดีๆ ที่คนไทยก็ทำได้ครับ คุณผู้ชมที่ชอบซื้อสินค้าเนี่ยอาจจะต้องการที่จะรู้ราคาก่อนที่จะตัดสินใจทุกครั้งนะครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเนี่ยมาพูดให้ฟังเรื่องของบริการดีๆ ที่ช่วยให้การตัดสินใจก่อนซื้อสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แขกทั้งสองท่านของผมในวันนี้นะครับ เริ่มจากคุณธนาวัฒน์มาลาบุภาและคุณวิโรจน์สุภาดุลนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับพี่จิว
ครับ
ขอเรียกคุณไวและคุณฮะแล้วกันนะครับจะได้ง่ายๆก่อนอื่นขอแสดงความยินดีก่อนที่ล่าสุดเนี่ยข่าวของบริการ
ครับ ครับ
priza เนี่ยไปขึ้นที่เว็บต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว
อืมครับผม
นะฮะเราคงได้เห็นข่าวดีแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ใช่ ครับผม
เริ่มแรกก่อนเลย priza เนี่ยที่มาเริ่มจากอะไรครับ
อืม ครับก็ ย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับก็คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเพิ่งเรียนจบปริญญาโทจาก
อืม
MIM
ครับ
นะครับธรรมศาสตร์ก็ช่วงนั้นเนี่ย เรียนจบทางด้านการตลาดมานะครับแล้วก็ความรู้ที่อยากจะเอามาใช้อะ
อืม เรียกว่าร้อนวิชา
ใช่ใช่อยากจะเอามาลองทำในธุรกิจจริงๆ
ครับ อืม ครับผม
นะครับช่วงนั้นเองก็ผมก็เริ่มคุยกับเพื่อนๆ
อืม
นะครับชักชวนกัน
ครับ
ว่าเนี่ยอยากจะทำธุรกิจในสิ่งที่พวกเรารัก
อืม
นะครับซึ่งก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับทางด้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็เทคโนโลยี
ครับผม ครับ
นะครับช่วงนั้นผมก็เริ่มชวนกับคุณฮะนะครับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อคุณแก้ว
อืม ครับผม
นะครับก็เข้ามาร่วมคิดกันว่าช่วงนั้นเนี่ยเราจะทำธุรกิจอะไรดีที่เกี่ยวกับทางด้านสิ่งที่เรารักกันนะครับเราก็มองว่าช่วงนั้นเนี่ย3
อืม ครับผม
ปีที่แล้วนะครับอีคอมเมิร์ซไทยเนี่ยค่อนข้างบูม
อืมครับ
นะครับคือธุรกิจต่างๆเนี่ยเงินทุนจากต่างประเทศเริ่มเข้ามาละ
ครับผม
นะครับอีคอมเมิร์ซต่างๆเนี่ยร้านค้าต่างๆผุดขึ้นมามากมายเลยเพราะว่า
อืม
เว็บไซต์แพ็กเกจต่างๆร้านค้าออนไลน์สำเร็จรูปเนี่ยคนเปิดง่ายๆละ
ที่คนสามารถเข้าไปเปิดร้านโดยที่มีเครื่องมือทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นร้านค้าออนไลน์เนี่ยเปิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับจากที่เราลองเก็บข้อมูลช่วงนั้นเนี่ยมากกว่า400,000เจ้า
ครับ โอ้เยอะมากฮะ
ร้านค้าออนไลน์ที่เปิดในไทย นะครับแต่ปัญหาคือเรามองว่ายิ่งร้านค้าออนไลน์เยอะเนี่ยปัญหาคืออะไรปัญหาในมุมผู้ใช้คือว่าทางเลือกมันเยอะเกิน
อืมจริงครับบางทีเหมือนกับ
option มันเยอะเกินใช่
มันเยอะจนเราไม่รู้จะเริ่มไปดูที่ไหนบ้างลายตาไปหมดนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องจะซื้อของสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนดี
ครับ
ที่ไหนที่จะให้ราคาดีๆที่ไหนมีโปรโมชั่นดีๆ
อืมครับ
อ่า จุดนั้นเองเราก็ตัดสินใจรวมกันว่าเราต้องการที่จะ ทำธุรกิจที่เป็น Tech Startup ธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อมาตอบสนองความต้องการของผู้ใช้จุดนี้
อืม ครับ อืมก็คือ
อ่า
มาช่วยให้การค้นหาข้อมูลในเฉพาะเรื่องราคาเนี่ยง่ายขึ้นเลยครับ
อืม ใช่ ใช่ใช่เราเลยเริ่มตัวธุรกิจ priza.com
ครับ
ขึ้นมานะครับจุดประสงค์ก็คือเพื่อว่าตอบสนองในแง่ที่ว่าเวลาจะซื้อของสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
ที่ไหนขายราคาเท่าไหร่บ้างช่วยให้เปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบสินค้าได้ง่ายๆจุดนั้นนั่นเอง
อืม ครับผม ทีนี้คุณฮะครับแล้ว priza เนี่ยรู้ที่มาแล้วคราวนี้วิธีการทำงาน priza เนี่ยมันทำงานยังไงฮะ
ครับก็วิธีการทำงานนะครับ
คือหมายถึงว่าเราต้องไปไล่ดูตามเว็บตามร้านอะไรต่างๆแล้วเอาราคามาขึ้นเองอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
อันนี้ไม่ใช่ครับก็คือตัวระบบของ
ครับ
priza เนี่ย เนื่องจาก priza เนี่ยเป็นตัว Search Engine เฉพาะทางสำหรับค้นหาสินค้าใช่ไหมครับ
อืม ครับผม
ตัวระบบเนี่ยก็จะแบ่งหลักๆ มีส่วนแรกก็คือส่วนที่ทำหน้าที่รวบรวมสินค้าจากร้านค้าต่างๆ
อืมครับ
เข้ามาในระบบ priza อันนี้ครับเราก็มีการพัฒนาขึ้นมาเองเป็นระบบ
ครับ
นะครับ
แสดงว่าระบบหลังบ้านในการค้นหาสินข้อมูลสินค้าพวกนี้เนี่ยทำเองหมดเลย
ครับ เราทำเองหมดเลยครับ
อืม
อ๋อครับผม
แล้วส่วนที่2ก็เป็นส่วนที่แสดงผลให้ user ใช้นะครับอัน
ครับก็คือเป็นหน้าตาพวกหน้าตาการใช้งานละ
นี้ก็จะมีส่วนที่เป็นตัวเว็บไซต์
ครับ
นะครับ priza.com
อืม
แล้วเรายังมีส่วนที่เป็น mobile application อีกนะครับเราก็มีทั้งตัว Android หรือว่า iPhone
อืมคือทุกวันนี้นี่ใครใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยไปดาวน์โหลดใช้งานได้เลย
ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช้ได้หมดเลยหลักๆก็จะมี2ส่วนนี้ครับเป็นส่วนระบบเรา
ครับ ครับผม ทีนี้อะไรที่เป็นตัวปัจจัยที่ทำให้ priza มันต่างจากบริการผมเข้าใจว่าน่าจะมีบริการคล้ายๆอย่างนี้อยู่ในตลาดบ้างแต่อะไรที่ทำให้ priza โดดเด่นขึ้นมา
ตัวที่ทำให้ตัว priza เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาก็คือ หลักๆเลยคือเราสามารถตอบสนองความต้องการได้ทั้งฝั่งผู้ซื้อและฝั่งร้านค้าออนไลน์
อืม ครับ
อืม
ทั้งสองฝั่งนี้
อ๋อหมายถึงว่าไปช่วยคนที่เป็นคนขายด้วยฮะ
ใช่ครับก็หลักๆคือทางฝั่งผู้ซื้อนะครับ
อืม
ครับ
เราสามารถที่จะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถค้นหาสินค้าหรือว่าเปรียบเทียบ
อืม ครับผม
ราคาได้อย่างง่ายได้สะดวกเพราะว่าเรารวบรวมสินค้าจากเว็บไซต์ต่างๆมาให้หมดแล้ว
ครับ อืม
คือตัวผู้ซื้อเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปค้นหาเอง
ครับ
นะครับทางฝั่งร้านค้าเนี่ย
อืม
เราก็ จะสามารถช่วยให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเห็นร้านค้าใหม่ๆได้
อืม
เช่นว่าสมมติว่า
อืม
เราเปิดร้านค้าออนไลน์ขึ้นมาอันนึง
ครับผม
เราจำเป็นต้องทำการตลาด
อืม
อืม
เพื่อให้ร้านค้าเป็นที่รู้จักของลูกค้า
อืม
ครับ
นะครับถ้าร้านค้านั้นเข้ามาในระบบ priza เนี่ย
อืม
เราก็จะเจอลูกค้าที่อยู่ใน priza อยู่แล้ว
อ๋อหมายถึงว่าลูกค้าที่เคยมาใช้งานเนี่ยคราวนี้เนี่ยฐานข้อมูลตรงนี้เนี่ยทำให้ผู้ขายเนี่ยสามารถเห็นได้ด้วย
ใช่ สามารถ
อืม
ลูกค้าสามารถเห็นสินค้าของผู้ขายได้ทันที
อืม
อืม
ครับผม
นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ใช้งาน เข้ามาเลือกซื้อสินค้าในเว็บไซต์เรา
อืม
ต่อเดือนเนี่ยมากกว่า 1,300,000 ราย
โหหลักล้านเลยอะฮะทุกวันนี้
ทำให้ ร้านค้าใหม่ๆเนี่ยสามารถทำขายสินค้าให้ลูกค้าได้ทันทีเลยที่เปิดตัว
อืม
ครับ
อืม
อืมทีนี้พอรู้วิธีการทำงานแล้วคุณไหวครับเรื่องของรูปแบบการสร้างรายได้ของ priza คืออะไรครับ
อืม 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 อืมครับก็อย่างที่คุณฮะว่านะครับว่าเราสามารถจุดเด่นของเราเองนะครับเราสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งสองฝั่ง
ครับผม อืม
ฝั่งหนึ่งแน่นอนคือผู้ใช้นะครับที่เขามาเปรียบเทียบราคาสินค้าต่างๆนะครับอีกฝั่งหนึ่งคือผู้ขาย
ครับ อืม ครับ
นะครับเราสามารถประสานสองส่วนเข้าไว้ด้วยกัน
อืม
นะครับผู้ซื้อก็อยากซื้อผู้ขายก็อยากขายเพราะฉะนั้นธุรกิจจึงเกิด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นโมเดลธุรกิจก็คือง่ายๆเราสามารถที่จะช่วยให้คนซื้อเจอคนขายคนขายสามารถขายได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือเราบริการธุรกิจตัว priza เนี่ยให้กับผู้ใช้ฟรีๆ คนเข้ามา search หาสินค้าได้
อืม
ง่ายๆเลยไม่ต้องเสียค่าบริการในการใช้ธุรกิจ
คือตอนนี้เนี่ยผมใครที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้ได้ฟรี
ใช่ ใช้ได้ฟรี
อ๋อครับ
อ่าฮะครับนอกจากนั้นก็คือว่าใช้บนเว็บไซต์เราเองก็ตามพิมพ์ว่า priza.com เข้าไปจะ
อืมครับ
search จะอะไรเงี้ยก็คือใช้ฟรี
ครับผม
แน่นอนนะครับแต่ว่า สำหรับตัวในการทำเงินเนี่ยเราทำเงินกับร้านค้าออนไลน์ที่เขาขายสินค้าให้กับผู้ซื้อ
อืม อ๋อ ครับผมอืม
นะ ครับก็จะมีร้านค้าบางส่วนที่เขาสปอนเซอร์เพื่อว่าเขาอยากจะขายสินค้าได้
ครับ อืม
ตรงนั้นเราก็เหมือนเก็บค่าบริการเหมือนเป็นค่าโฆษณานั่นเอง
อ่าครับ
นะครับก็เป็น advertising model
อืม
นั่นเอง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เปิดบริการจนเปิดบริการถึงตอนนี้เนี่ยเป็นไงฮะเรื่อง
อ่าฮะ อือฮึ
revenue เรื่องเติบโตขึ้นเรื่อย
เรื่อง revenue ตอนนี้ก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับตั้งแต่
ๆครับ
เปิดมาปีที่1 2 3ปีนี้ปีที่3
ครับผม
นะครับเราเริ่ม ทำเงินจน หมายถึงว่า กำไร
ครับ
นะครับตั้งแต่ปีที่1เลย
อืม
อ่าฮะ
ครับผม
นะครับจนมาปัจจุบันตอนนี้ก็คือถือว่าแบบ break even มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็
อ๋อ
ทำกำไรเรียบร้อย
ถึงจุดที่เรียกว่าตั้งไว้ตั้งแต่แรกป่ะฮะหมายถึงเป้าหมาย
ค่อนข้างใกล้เคียง
ครับ
นะครับแต่จริงๆเราก็ยังมีเป้าที่เราจะต้องโตขึ้นไปอีก
อืม
นะครับ
ครับผมแล้วนี้ถามคุณฮาร์ดดีกว่าว่าบริการอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับถ้าเกิดมีคนอยากจะเข้ามาแข่งกับเราเนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงให้เราเองสามารถเป็นผู้นำ
อือฮึ
ได้อยู่ครับ
คือจุดหลักเนี่ยเนื่องจากตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่เราพัฒนาเองทั้งหมดนะครับ
อืม
เราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับทั้งฝั่งผู้ซื้อหรือฝั่งร้านค้าออนไลน์ได้
อืม ครับผม
คือเราสามารถสนองความต้องการ สำหรับผู้ซื้อผู้ขายที่เป็นคนไทยได้
อืม ครับผม
อย่างชัดเจนครับ
ครับแล้วอันนี้ถ้าเกิดถามกันเนี่ยล่าสุดเพิ่งเห็นว่าเพิ่งมีเปลี่ยนหน้าตาของเว็บไซต์ใหม่ไปเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในตัว
อืม อืม ใช่
priza เร็วๆนี้ไหมฮะมี
อืม
plan ที่จะปล่อยอะไรเร็วๆนี้หรือเปล่าครับ
อืมครับก็แน่นอนก็คือตั้งแต่แรกเลยจุดหลักของเราก็คือว่าเราต้องการตอบโจทย์ในแง่ของว่าเราต้องการเปรียบให้คนซื้อเนี่ยเปรียบเทียบราคาได้ง่ายๆ
ครับ
นะครับแต่จุดที่เราได้รับ
อืม
feedback มานะครับเวลาคนเข้ามาเลือกซื้อสินค้าเนี่ย
อืม
อีกช่วงหนึ่งคือว่า เขาจะซื้อจากร้านค้าไหนดีที่น่าเชื่อถือ
อืมครับ
นะครับบางทีคนซื้อไม่ได้ซื้อของจากร้านที่ขายถูกสุดเสมอไป
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเองปัจจัยสำคัญเลยความน่าเชื่อถือ
อืม
บางทีร้านค้าอีกร้านค้าหนึ่งขายแพงกว่านิดนึง
แต่น่าเชื่อถือกว่า
แต่ว่ามีแต่น่าเชื่อถือกว่าเพราะฉะนั้นคน
ครับ อืม
ยินดีที่จะจ่ายตังค์แพงกว่ามั่นใจว่าได้ของแน่นอน
ครับผม
เพราะฉะนั้นจุดนั้นเองเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะไปตอบโจทย์ได้มากขึ้น
อ๋อก็มาเลือกเน้นเรื่องของความน่าเชื่อถือของร้านค้า
ความน่าเชื่อถือของร้านค้าใช่เพราะจริงๆที่พวกเรามองกันว่าตอนนี้ในไทยเองยังไม่มีเจ้าไหนที่ชัดเจนที่เป็นตัวกลางที่สามารถบอกได้ว่าเจ้าไหนที่น่าเชื่อถือจริงๆจังๆ
ครับผม อืม อืม ครับคือถ้าดูฝั่งตะวันตกเนี่ยมันจะมีเรื่องของการให้คะแนน
อ่า ใช่
ในบริการต่างๆเหล่านี้ไปอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นของ
ใช่
priza มีเรื่องการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ใช้ด้วย
ใช่ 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 ใช่ครับก็เป็นจุดหลักหนึ่งที่เราคิดว่าจะวางแผนเข้าไปตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้
นะครับ อืม
ก็ต้องรอติดตามดูครับ
ครับผม โอเคเราจะได้เห็นกันเมื่อไหร่ฮะเร็วๆนี้ป่ะครับ
อืม
เร็วๆนี้ครับ
หรือว่ายังอีกสักพัก
<laughs> คิดว่าเร็วๆนี้
ครับผม
ครับผม
ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องตัวบริการ priza ไปแล้วคราวนี้มาพูดถึงตัวบริษัทกันบ้างดีกว่าตอนนี้ทีมงานเรามีกันอยู่
อืม อืม ครับมีอยู่ 10 คน
10 คน 10คน
อืม
แล้วมีอะไรที่เป็นเรียกว่าเป็น กุญแจสำคัญที่ทำให้ priza สามารถเติบโตตั้งแต่วันที่1มาถึงตอนนี้เนี่ยสามารถเป็นบริษัทที่แข็งแรงและประสบความสำเร็จได้ครับ
อืมครับกุญแจสำคัญก็คือผมขอสรุปเป็น3อย่าง
ครับ
นะครับ อย่างที่1คือเรื่องทีมเวิร์ก
อืม
นะครับอย่างที่ 2เรื่องการตลาด
ครับผม ครับ
นะครับหรือทางด้านพวกโมเดลธุรกิจต่างๆนะครับอย่างที่3
อืม
passion หรือความมุ่งมั่น
อืม ครับผม
นะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องทีมเวิร์กเนี่ยคือเราจะทำธุรกิจขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะมีแต่วิศวกรได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการสร้างธุรกิจขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มจากการหาทีมงาน
อืม
ที่เราสามารถที่จะมุ่งมั่นไปด้วยกัน
ครับ
นะครับต้องมีวิศวกรต้องมีทีมการตลาดเพื่อให้มีคนซื้อเข้ามาใช้บริการต่างๆนะครับอันนี้คือเรื่องทีมเวิร์กที่เราต้องดูแลนะครับเรื่องการตลาดเช่นกันนะครับธุรกิจมันจะยั่งยืนได้เราเปิดมาปีนี้ปีที่3ก็คือต้องมีเงินทุนเข้ามา
อืม ครับอืม ครับ อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนธุรกิจมันต้องทำเงิน
ครับผม
นะครับซึ่งมันจะทำให้ธุรกิจเรายั่งยืนและพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆได้
ครับ
นะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่อง passion
อืมอันนี้สำคัญเลย
นะครับเราทำกันมาเราไม่ได้ เรียกว่าได้มีคนใช้มากกว่า 1,300,000 ราย
อืม
ภายในวันเดียว เราทำ
เยอะเยอะมากเยอะมากจริงๆครับผม
<laughs> มาปีนี้ก็ปีที่3แล้ว เพราะฉะนั้นคือเราก็ค่อยๆ build ฐานคนใช้เข้ามาได้เรื่อยๆโดยเรามุ่งมั่นที่จะตอบโจทย์ของผู้ใช้
ครับ ครับผม
นะครับก็เพราะฉะนั้นคือเรื่อง passion ความมุ่งมั่นที่เราจะยังคงทำธุรกิจตัวนั้นน่ะทำสิ่งที่เรารัก
อืม ครับ
นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับพัฒนามากขึ้น
อืม ครับถามคุณฮาร์ดดีกว่าว่าในฐานะที่จากเดิมเนี่ย วันที่เราตัดสินใจกระโดดลงมาทำในธุรกิจเนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้มันประสบความสำเร็จเนี่ยอยากจะแนะนำหรือฝากอะไรให้กับทางคนที่กำลังอาจจะมีไอเดียอยู่และคิดว่าเราน่าจะทำของเราเองได้บ้าง ลองฝากทางบ้านหน่อยครับ
ก็คือในส่วนนี้นะครับผมคิดว่า คนที่มีไอเดียหรือว่าคิดว่าจะอยากทำอะไรนะครับขั้นแรกคิดว่าเขาควรจะค้นหาก่อนว่าตัวเองชอบอะไร
ครับผม
อันนี้หาให้เจอพอหาเจอปุ๊บก็อย่างที่สองก็คือให้ลงมือทำทันทีอย่าไปรอครับก็คือถ้าไม่เราไม่ลงมือทำก็จะไม่เห็นผล
ครับผม อืม
นะครับสุดท้ายระหว่างที่เราลงมือทำเนี่ย เราก็ต้องเก็บประสบการณ์จากการลงมือทำให้ได้
ครับ
ว่าอันไหนคือความผิดพลาดของเราอันไหนคือสิ่งที่เราทำดี
อืม
ถ้าทำดีแล้วเราก็ทำต่อไป
ครับ
ถ้าไม่ดีเราก็ เรียนรู้ไว้แล้วอย่าให้เกิดขึ้นอีกอย่างเงี้ยครับนะ
ครับผม เอาละครับก็ท่านผู้ชมครับสำหรับวันเทปวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าบริการคนไทยเนี่ยสามารถจริงๆแล้วเปิดมาปีแรกก็ทำรายได้ทำกำไรได้เลยนะครับคุณผู้ชมเองที่มีไอเดียดีๆเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าลุกขึ้นมาทำแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ช่วง Thailand Can Do ของเราขอลาไปก่อนนะครับผมและทั้งสองท่านขอลาไปก่อนพบกับช่วงต่อไปกับคุณดวีครับสวัสดีครับ